สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับจำนวน 200 บาทนั่นเองนะครับผมเพียงแค่เราใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินเนี่ยก็สามารถรับเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับจำนวน 200 นะรายการละ 100 บาทนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับทำได้ทั้ง Android iOS เลยนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะครับไปดูในคลิปพร้อม ๆ กันเลยนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับจำนวน 200 บาทนะครับรายการละ 100 นะทุกคนทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับไม่จำเป็นต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงิน จะเชิญหรือว่าไม่เชิญเนี่ยก็สามารถถอนเงินได้เหมือนกันนะครับไปดูในคลิปในการรับเงินเข้า TrueMoney Wallet เพียงแค่เราใส่เบอร์ Wallet ก็รับเงินได้แล้วไปดูกันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปในการทำเงิน TrueMoney Wallet เลยเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับทั้ง Android iOS แล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ผมไม่แน่ใจว่ามีเว็บไซต์ให้ใช้งานหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android iOS เลยนะครับ การดาวน์โหลดนะครับก็ดูในคลิปนะครับผมจะมีทั้งรูปนะครับมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาดาวน์โหลดตามชื่อได้เลย ถ้าเราค้นหาไม่เจอ หรือว่าไม่อยากค้นหาเองกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้ดูเนี่ยก็เป็นแอปนี้เลย มีชื่อว่า Kokobot นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่เปิดมานานแล้วนะครับการใช้งานเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับดาวน์โหลดฟรี สมัครฟรี ใช้งานฟรี 100%นะครับการดาวน์โหลดพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรากลัวสมัครไม่เป็นเนี่ยผมก็มีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 การถอนเงินเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในคลิป แล้วก็การเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet อัปเดตให้ในคลิปนี้แบบจดเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเข้าใช้งานในส่วนของหน้าแอปเนี่ยในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมด 3 เมนูด้านบนขวามือเลย ตัวนี้จะเป็นเมนูของทางแอปนะมีแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับในส่วนของแต่ละเมนูก่อนนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรทำอย่างไรนะครับแล้วก็การใช้งานเป็นอันดับ2นะครับแล้วก็อันดับ 3 เป็นในส่วนของการเติมเงินแล้วก็ถอนเงินนะครับเริ่มจากเมนูที่ 1 ด้านบนขวามือนะครับอันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนและรับในส่วนของคะแนน รับได้สูงถึง 10,000 คะแนนต่อ 1 คนนะครับการแนะนำเพื่อนทำอย่างไร ตรงนี้จะเป็นรหัสอ้างอิง หรือว่ารหัสโค้ดในการเชิญเพื่อนของเรา เวลาเรานำไปเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถบอกให้เขาใส่รหัสโค้ดของเราได้ มีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยนะครับยกเว้นของตัวเองนะครับกดคำว่าแบ่งปันตรงนี้ได้นะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นช่องทางออนไลน์ในมือถือของเรา เรามีในส่วนของ Facebook มี Messenger มี Line มี Telegram มี Twitter เราก็สามารถแชร์ออกไปตามช่องทางออนไลน์ของเราได้ ถ้าหากว่าเราอยากจะทำเป็นคลิปวิดีโอลงในส่วนของ YouTube แล้วอยากจะเป็นลิงก์แนะนำเนี่ยเราก็ส่งเข้าไปในแชท Line หรือว่าแชท Messenger ก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็ไปคัดลอกข้อความเอาเป็นลิงก์มาแชร์ต่อได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะ ต่อมาในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยตามที่เขาแจ้งไว้ก็คือ จะได้รับคะแนนสูงสุดถึง 10,000 คะแนน หลายคนอยากจะได้รับ 10,000 ทุกคนเลยนะครับพอเราเชิญไปได้รับการเชิญหรือว่าสมัครต่อเรียบร้อยแล้วทำไมคะแนน 10,000 เนี่ยมันยังไม่ขึ้นด้านบน หลายๆคนสงสัยนะครับให้เราอ่านกฎด้านล่างอีก 2 ข้อนะครับข้อแรกนะครับเมื่อคุณแนะนำเพื่อนคุณจะจ่าย 10% คะแนนที่ได้รับจากการทำโครงการหรือทำแบบสำรวจให้เสร็จสิ้นเราจะได้รับ 10% จากคะแนนของเพื่อนเมื่อเพื่อนของเราเนี่ยที่เราเชิญไปเนี่ยตอบโครงการหรือว่าตอบแบบสำรวจแบบสอบถามเสร็จสิ้นแล้วเราจะได้รับเพียงแค่ 10% ของรายได้ของเพื่อนเท่านั้นในข้อแรกนะและก็ข้อที่2นะครับคุณสามารถรับคะแนนได้ทีละ100คะแนนเท่านั้นจาก 10,000 ที่เขาให้เรามาตั้งแต่แรกนะครับแล้วตัวคะแนน 10,000 เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วเราจะรับได้อย่างไรนะครับคะแนน 10,000 เนี่ยเขาจะรวมไว้ให้เราด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับอันนี้คือคะแนน 10,000 ที่เขาให้เราตั้งแต่เริ่มแรกเขาก็จะทยอยให้เราทีละ100คะแนนนะครับตามจำนวนของเพื่อนที่เขาทำโครงการหรือว่าทำแบบสำรวจผ่านแล้วนะครับถ้าเพื่อนเราแนะนำไปเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยคะแนน 10,000 มันก็จะยังอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะยังไม่ได้ให้เรานะครับส่วนคะแนนที่เราได้รับแบบสุทธิแล้วเนี่ยก็คือการคำนวณมาให้เราแล้วเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ 1594 เราต้องกดรับตรงนี้เพื่อที่จะให้ยอดคะแนนเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับอันนี้คือคะแนนที่ได้รับจากการเชิญเพื่อนแล้วนำไปแลกเป็นเงิน TrueMoney Wallet ได้นั่นเองนะครับจบมาแล้วนะครับผมในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะต่อมาเมนูที่2นะครับก็คือบัตรกำนัลหรือว่าการแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet หรือว่าของรางวัลอื่นๆนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ 46,053 คะแนนนะครับก็แล้วแต่ในช่วงเวลาที่เราทำการแลกว่ามันจะใช้กี่คะแนนในการแลกเนาะตอนนี้มันใช้ 46,000 แล้วก็กดตรงลูกศรได้เลยนะครับตรงนี้ตรงลูกศรนะครับกดเข้าไปนะการแลกเงินเนี่ยเขาก็จะมีช่องผู้รับให้เราสำหรับช่องผู้รับของเราเนี่ยก็คือตัวเราเองนะครับเป็นผู้รับเงินเราก็ใส่ตามที่เขากำหนดไว้นะครับตัวนี้เขาจะเขียนบอกเลยว่าให้เราเนี่ยใส่ในส่วนของอีเมลในการรับรางวัลเขาจะยังไม่ให้เราใส่เบอร์ TrueMoney Wallet หลายๆคนเข้าใจว่าต้องใส่เบอร์ Wallet ลงในช่องนี้พอใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถแลกรางวัลได้พอเรากดแลกรางวัลปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการล้มเหลวล้มเหลวไม่สามารถแลกได้ให้เราใส่อีเมลตามที่ผมใส่เป็นตัวอย่างตรงนี้เลยอย่าใส่อีเมลนี้นะครับผมตรงนี้ห้ามใส่อีเมลผมนะถ้าคุณใส่อีเมลผมเงินมันก็จะมาที่อีเมลผมคุณก็จะไม่ได้รับเงินแล้วผมก็จะไม่รู้ด้วยว่าคุณแลกรางวัลมาที่อีเมลนะครับให้เราใส่อีเมลของตัวเองลงไปในช่องนี้นะครับต้องเป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าในส่วนของอีเมลนั้นได้ด้วยนะครับพอเรากรอกเสร็จปุ๊บเราก็กดซื้อด้านล่างนะครับกดซื้อเลยกดบันทึกไว้แล้วก็กดซื้ออีกรอบหนึ่งพอเรากดซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อของเราอันนี้คือยอดเงินที่เราซื้อไปเมื่อกี้100 บาทก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการแลกไปนะครับวันที่12นะครับแล้วก็วันที่9ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้คืออนุมัติและต้องรอประมวลผลความสำเร็จนิดนึงนะครับผมแต่ว่าอีเมลเนี่ยได้รับเข้ามาแล้วนะครับก็จบไปแล้วนะครับผมในส่วนของวิธีการแลกเงินนะครับต่อมาเรามาดูที่เมนูที่3นะครับการตั้งค่านะครับก็จะมีการปรับแต่งแอปการตั้งค่าแอปการสังเกตการติดต่อนะครับข้อตกลงเงื่อนไขนโยบายต่างๆออกจากระบบก็มีประมาณนี้ส่วนใครที่ดาวน์โหลดแล้วสมัครแล้วไม่อยากเล่นต่อ อยากจะลบข้อมูล อยากจะลบแอปก็กดตรงเข้าไปที่บัญชี มันจะมีการลบบัญชีอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าหากว่าเรากดลบไปแล้วเนี่ยอีเมลที่เราเคยสมัคร มันก็จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดลบไปแล้วเนาะเราจะต้องไปสมัครใหม่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของทั้ง 3 เมนูเข้าใจแล้วนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งช่องทางก็คือ การทำคะแนนการใช้งานในส่วนของเว็บไซต์ทำอย่างไรนะครับ ตรงหน้าจอหลักเนี่ยมันจะมีตัวเลขขึ้นหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตอบโครงการนะครับ โครงการเนี่ยมันจะเขียนคำว่าโครงการเลย อันไหนที่เป็นแบบสำรวจมันก็จะเขียนแบบสำรวจนะครับ หรือว่าเหตุการณ์นะครับ ตัว 25 คะแนนเนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจเป็นการตอบโครงการเนาะ การตอบโครงการเนี่ยง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็จะได้รับคะแนนน้อยกว่าการทำแบบสำรวจก็ไม่เป็นไร เราสามารถกดตรงลูกศรแล้วก็เข้าไปทำกันได้เลยนะครับ การตอบโครงการเนี่ยมีแค่นี้เลย แล้วก็การทำแบบสำรวจก็กดตรงลูกศรเข้าไปทำเข้าไปตอบได้เลยนะครับ ง่ายๆ แค่นี้นะครับในการใช้งานก็อาศัยความพยายามความอดทนในการทำนิดหนึ่งนะครับ ทั้งหมดมีแค่นี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเติมเงินเข้า True Money Wallet หลังจากที่เราแลกรางวัลไปแล้วได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเข้าไปในอีเมลนะครับ พอเราเข้ามาในส่วนของตัวอีเมลนะครับ แล้วเราไม่รู้ว่าอีเมลไหนที่มันเป็นของรางวัลจากทางแอปนะครับผมหลายคนไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ตามที่ผมจะเปิดให้ดูนะอีเมลของรางวัลที่จะอยู่ในส่วนของแอปนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ให้เราจำชื่อไว้เลย จะเป็น XO นะครับ XO นะครับผมแล้วก็เขียนแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดเข้าไปในอีเมล พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรางวัล True Money Wallet แบบนี้นะครับ 100 บาทแบบนี้เลยนะ จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดตรงลิงก์ตรงนี้นะครับ มันจะมีลิงก์โค้ดอยู่ ให้เรากดจิ้มเข้าไปเลย กดจิ้มเข้ามา พอเรากดจิ้มเสร็จปุ๊บเปิดผ่านตัว Google นะครับ Google ไหนก็ได้ Google Chrome ก็ได้ กดเปิดขึ้นมา พอเราเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นเงินรางวัล True Money Wallet 100 บาทนะครับ ตามรายการที่เราแลกไปเลย มันจะมีคำว่าเติมเงินอยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมพอมีขึ้นคำว่าเติมเงินแล้วก็กดเติมเงินได้เลย พอเรากดเติมเงินเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ทั้ง 2 ช่อง ให้เราเนี่ยใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปทั้ง 2 ช่องในการรับเงินนะครับ อย่าใส่ผิดเด็ดขาดนะ พอเรากดเติมเงินเรียบร้อยนะครับ เงินก็จะเด้งเข้าที่ True Money Wallet ของเราทันทีนะครับ ปุ่มเติมเงินเมื่อกี้มันก็จะหายไป ถ้าเราแลกไป 2 รายการ 3 รายการ 4 รายการ หรือว่า 10 รายการ ก็วิธีการเติมเงินก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ เมื่อกี้เราเติมไป 1 อีเมลแล้วนะครับ แล้วก็กลับมากดตรงอีเมลอันต่อไปที่เรายังไม่ได้กดนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยโดยการกดเข้าไปลิงก์ที่เราได้รับมาเนาะ เปิดผ่านตัว Google เหมือนเดิม แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินเหมือนเดิมเลยนะครับ วิธีการเติมเงินประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการเติมเงินเข้า True Money Wallet ทั้ง 2 รายการนะครับ รายการละ 100 บาทนะครับเติมปุ๊บเงินเข้า TrueMoney Wallet ทันทีนะอันนี้เนี่ยก็เป็นรายการแรกที่เราเติมไปนะครับเข้า TrueMoney Wallet มาเรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งรายการยังไม่ได้แจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คในส่วนของบัญชี Wallet ได้เลยโอเคนะครับวิธีการตรวจสอบว่าเงินที่เราถอนไปหรือว่าเติมเข้า Wallet มาเนี่ยมันเข้าหรือเปล่านะครับก็ให้เราเข้ามาที่บัญชี TrueMoney Wallet ของเราในมือถือนะครับแล้วก็กดมาตรงเมนูที่3นะครับในส่วนของรายการนะครับพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นประวัติรายการนะครับผมตรงนี้รายการที่เราเติมมาคือรายการล่าสุดนะครับ2รายการด้านบนนะครับผมในส่วนของการตรวจสอบว่ามันใช่หรือเปล่านะครับให้เราจำตรงนี้ไว้นะมันเขียนคำว่า Media Center นะครับผมก็คือรายการที่เราได้รับจากแอปนี้เลยนะครับทั้ง2รายการเนาะวันที่17นะครับเวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีแล้วก็ 2 ทุ่ม 6 นาทีนะครับอันนี้คือยอดเงินที่ได้รับเข้ามาก็จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของการใช้งานของแอปนี้นะครับว่าผมอธิบายไปเนี่ยเข้าใจกันหรือเปล่าถ้าเข้าใจฝากคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าเข้าใจในการอธิบายนะครับแล้วก็สนใจในการทำเงินก็ลองไปดาวน์โหลดไปสมัครเล่นกันดูได้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ